สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกับสาวเจนบ่าวพีอีกแล้ว นี่ เมนูบ้านๆ นะคะ เมนู นี่ เป้งมดแดงนะคะ หมกละ 20 บาทจ้า หมกละ 20 บาทนะคะ นี่ ฮังมิมฮังผึ้ง รังใหญ่นี่ 200 นะคะ รังเล็ก 100
พากันห่าวขนาดเนาะ
นี่ค่ะ สนใจติดต่อได้นะคะ สนใจสาวเจนพร้อมส่งค่ะ สนใจติดต่อมาเลยนะคะ นี่ค่ะ พร้อมส่งนะคะ แม่เป้งกัน 20 บาทค่ะ แม่เป้งมดแดง 20 บาท นี่ ดอกไม้ก็พร้อมส่งเหมือนกันนะคะ ดอกไม้ ดอกไม้ก็กำละ 10 บาทค่ะ ดอกไม้นะ ดอกไม้กำละ 10 บาทนะคะ พร้อมส่งนะคะ พร้อมส่งทุกอย่างนะคะ พร้อมส่งทุกอย่างนะคะ ดอกไม้ นี่ แม่เป้งค่ะ แม่เป้งหมกละ 20 บาทค่ะ สนใจสั่งได้นะคะ พร้อมส่งนะคะ ได้มาอีกแล้วนะคะ นี่ ฮังมิมฮังผึ้งนะคะ โอ้ ฮังบักใหญ่นะคะ 200 นะคะ รังใหญ่ 200 รังเล็ก 80
แถมด่างมันพร้อม
แถมด่างบ่ยาย แถมเชือกฟางค่ะ <laughs> นี่ แม่เป้งค่ะ แม่เป้งค่ะ แม่เป้งมดแดงนะคะ 20 บาทนะคะ แม่เป้ง นี่ รังผึ้ง รังมิ้ม สนใจทักมาได้นะคะ พร้อมส่งนะคะ พิกัดธาตุพนมนะคะ นี่ ไผหากะพร้อมหาค่ะ ไผส่งกะพร้อมส่ง ดอกไม้ แต่ลองกำลังจะไปเก็บอยู่นะคะ ดอกไม้ ยายพัดก็มัดใหญ่นะ กำละ 10 บาทนะคะ ดอกไม้กำละ 10 บาท สามกำ 20 บ่ยาย สามกำ 20 นะคะ ดอกไม้ กำเดียว 10 บาทนะคะ สามกำ 20 ค่ะ พร้อมส่งนะคะ พร้อมส่งนะคะ จ้ะ พร้อมส่งนะคะ ไทบ้านไกลก็ทักมาหาสาวเจนเลยค่ะ สาวเจนพร้อมส่งเสมอ เดี๋ยว นี่ค่ะ
ผลตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้
นี่ค่ะ โอเคค่ะ ฝากติดตามช่องบ่าวพีกับสาวเจนด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็สาวเจนก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไปขายของก่อนนะคะ บ๊ายจ้า